นี่ไม่ใช่แค่กระเป๋า Tote ทั่วไป แต่คือการนำแรงบันดาลใจจากพัดญี่ปุ่น มาถ่ายทอดลงบนกระเป๋า ให้ลูกค้าได้สะพายสวยๆ แบบนี้ค่ะ กับคลาสสิก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด น้อง Sensu ดีไซน์โค้งมนทำให้แตกต่างจากกระเป๋า Tote ทรงทั่วไป และเราเสริมด้วยสายสะพายบุฟองน้ำหนา แปด มิลลิเมตรที่ให้สัมผัสนุ่มสบายไม่ทำให้เจ็บไหล่เรียกได้ว่าใบเดียวจบ ครบทั้ง feeling และฟังก์ชัน วัสดุผ้าทำจาก deluxe ไนลอนกันน้ำได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทำความสะอาดง่าย มีทั้งหมด สิบห้า ช่องด้วยกัน น้ำหนักเบา สามร้อยหกสิบห้า กรัม กลุ่มลับรวมโปรแรงรู้ก่อนใคร สิทธิ์เฉพาะคนในกลุ่มเท่านั้น เข้ากลุ่มตอนนี้เลย ดีไซน์กระเป๋าทรงพัดโค้งมน ด้านหน้าก็แต่งเป็นทรงโค้งให้แบบนี้ magnet เปิดปิด หนึ่ง จุด ใส่โทรศัพท์ได้ ซิปหลักรูดหนึ่งซิปแบบเต็มใบ เปิดกระเป๋ามาด้านในช่องเยอะค่ะ ช่องอเนกประสงค์จัดให้ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่ว่าจะเป็นช่อง cosmetic แบ่งช่องอเนกประสงค์ให้สองฝั่งซ้ายขวาแบบนี้ ถัดมาจะเป็นช่องซิปซ่อนด้านใน ใครมีของสำคัญซ่อนไว้ได้เลย มีช่องเสียบปากกาให้สองแท่ง แบ่งช่องอเนกประสงค์อีกสอง และรุ่นนี้ยังมีสายคล้องกุญแจให้ด้วย ช่องด้านข้างใส่กระปุกแป้งหรือจะเป็นขวดน้ำก็ได้ พื้นที่ตรงกลางมี space ค่อนข้างกว้าง สามารถใส่พัดลมพกพา wallet หรือกล่องแว่น ด้านหลังก็ยังดีไซน์โค้งมนมาให้เข้ากับธีมกระเป๋าสุดๆ magnet เปิดปิด หนึ่ง จุด ใส่สมุดพกพาแบบนี้ได้เลย มีช่องซิปด้านหลังสุดนะคะ ใครที่จะพก power bank หรือโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องก็ยังได้สบายมากๆ ขนาดกระเป๋าความกว้างที่ สี่สิบจุดเจ็ด เซนติเมตรหรือ สิบหก นิ้ว และความลึกที่ สิบสองจุดเจ็ด เซนติเมตรหรือ ห้า นิ้ว ความสูงที่ ยี่สิบแปด เซนติเมตรหรือ สิบเอ็ด นิ้ว สายสะพายไหล่กว้าง สาม เซนติเมตรหรือ หนึ่งจุดสอง นิ้ว ยาวที่ หกสิบหก เซนติเมตรหรือ ยี่สิบหก นิ้ว มี ห้า สีพร้อมส่งด้วยกัน light brown น้ำตาลอ่อนอมเทา Smoke Grey เทาอ่อนอมชมพู ลุคสุด cool ดูทันสมัย Dark Grey เทาเข้ม เรียบโก้ดูดีแบบมั่นใจ Silk Brown สีน้ำตาลเข้มอมดำ อบอุ่นนุ่มนวลดูแพง Classic Bag match ง่าย ใช้ได้ทุกวัน และรุ่นนี้ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี วี ไอ พี ลดเพิ่ม เลือกสีได้แล้วรีบทักหาพี่แอดมินด่วนเลย